เนี่ยดาวนี้คือดาวสุดท้ายแล้วครับ ถ้าเกมนี้ชนะผมขึ้นคอนนั่นเองนะ <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่ ทีมนู้นอีรินเอ่อเป็น mage ใช่ไหมนี่อีกทีเดียว เออ สวย นี่เฮ้ยหมึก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  เออ สวยครับอืออีกทีเดียว flick ไปแล้วครับเอ้ยเพนมาข้างหลัง เพนมาเพนมาครับอือเอลซูขอโทษนี่เนี่ยเอาคืนให้แล้วนะเพื่อน และนี่เป็นศึกระหว่าง support และ support นะครับผม <laughs> ระหว่างหมึกซาซิมิและน้องอลิส อลิสจะเอาหมึกไปแช่แข็งแล้วก็ไปทำแบบว่าอืมนึ่งมะนาวเนาะ มันจะได้แบบว่าสดใหม่ตลอดเวลา เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ อือครึ่งหลอดมาดิ เอาไหมเอาไหมเอาไหม คุณผู้ดูครับ ก่อนรับชมคลิปมือใครว่างก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมคนละทีนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ กดแค่ทีเดียวพอนะ ถ้ากดสองทีมันจะหายนะครับ <laughs> โอเค ใครที่กดให้แล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผม มาครับผม
ยินดีต้อน
เอาละครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากเลยครับ อาร์ วี แหมอย่าว่าแต่ อาร์ วี นะครับ เกมอื่นผมก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยที่จะมีเวลาเล่นสักเท่าไหร่นะ คือ <laughs> จะรีแรงอีกแล้วผมยังไม่ขึ้นคอนเลยนะ <laughs> เนี่ยดาวนี้คือดาวสุดท้ายแล้วครับ ถ้าเกมนี้ชนะผมขึ้นคอนนั่นเองนะ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ให้ผมคนละทีพอนะครับ ไม่เอามาก <laughs> เออแต่วันนี้ผมเล่นเป็นอลิสนะครับผม นี่ลมอยู่นี่ลมอยู่นี่ โยน skill ไปหยุดหยุดนี่เนี่ยไม่โดน ดอกแรกก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับ อ่า แต่อันนี้สวยครับเพื่อเราได้ first blood carry ของเราเป็นเอลซูนะครับ ในวันนี้ไม่รู้เลยครับ ตอนนี้แบบว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง ก็พอดีไปดูคลิปใน YouTube มาแล้วก็แบบว่ามันคันมืออยากเล่นเนี่ย <laughs> ก็เลยจัดเลยแล้วกันนะ แล้วก็เปิดมาก็ไปเล่นมา สองสาม เกมแล้วก็มาเกมนี้ครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่ เอาละครับ จังหวะนี้ลิงโดน skill ดักไปหนึ่งที ดูเหมือนว่าหมึกจะไม่มีทางรอดครับ สวยครับเพน warp เข้ามา ตีไป โอเค เอลสูรอด สวยครับ ตอนนี้ลิงกับนี่โดนจุบวีราไปเออ <laughs> ทำเป็นเล่นไปครับเพื่อนเราเอ้ยอือหืออือหือทีมนู้นอีรินเอ่อเป็น mage ใช่ไหมนี่อีกทีเดียว เออ สวย very good ulti มาแล้วครับ ulti มาแล้ว มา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 อือหือคนแม่นจังหวะนี้จะรอดไหม โอ้รอดครับโดนจุ๊บไปหนึ่งทีนะ เอาไม่กลับบ้านไปเก็บเลือดหลังป้อมแน่เลยทรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอย่าเข้าไปดิเอลซูเออ <laughs> เกือบเกือบ ดีนะ ที่เบรกทันถ้าเบรกไม่ทันที่ดอกเดียวจอนแน่นอนครับ อันติเซริก้าโคตรแรงฮะ เอ้ยมึกอันติจังหวะนี้ไปแล้วครับวีร่าอยู่กลางดง ดงดงตรีน เอ้ยโยนสันไม่ถึงนี้เออหมึกเหมือนจะไม่รอดอีกแล้วใช่ไหมมาผมใช้อันติสวยครับผม <laughs> จะไปเล่นไปกับเพื่อนโอ้เพื่อนแบบว่าตึงมากฮะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเนิ่นนานเอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเด้ออย่าทำเพื่อนเราเด้อ ไป
อลิสจะไปแอบเธอเป็นคนหานะ อลิสจะไปแอบ อลิสอยากกินขนมอ่ะ
หมึกหมึกอันตีเป็นว่าเล่นเลย <laughs> เออ เต็มเต็ม โอ้โหตีแบบว่าไม่เข้าเลยครับ เออ มามามาลิงมาครับจังหวะโอ้โหโดน นี่โดนไหมครับเมื่อกี้ไม่ทันไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ทันได้ดูครับ ลิงเอามังกรอยู่นะ เราดึงความสนใจตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับอย่าให้ไปรบกวน ลิงนะ สวย ลิงตีมังกรเสร็จแล้ว เอ่ออลิสในเกมนี้ผมออกเป็นของเวทเลยนะครับผม จริงๆประโยชน์ของอลิสผมว่า พอ late game มันแรงนะ ถ้าเจอตัวบางๆ ulti มันแบบได้เปรียบในการเล่นนะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้เบามาก <laughs> ไม่มีของอ่ะจะเอาอะไรมาแรง นี่ เฮ้ยหมึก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 เออสวยครับอืมอีกทีเดียว ฟิกไปแล้วครับ
ลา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 
เอาไม่กลับบ้านด้วยไม่กลับบ้านด้วยนี่โดนไปดอกหนึ่ง เอลซูแบบว่าพร้อมตลอดเลยครับตอนนี้ อือหือ ตีป้อมกันดีกว่าเพื่อนๆมาเราวางดักให้ ตีเลย ตีไป ตีป้อม ตีป้อมตีไปเออ ไป เปลี่ยนเลนกันดีกว่าไปเอ่อไปกลางเนาะ นี่ผมออกเป็นของเวทล้วนเลยครับเกมนี้แต่ว่าอลิสไม่น่าจะตีป้อมแตกนะ โยนโยนไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตีป้อมกันครับ เฮ้ยมีคนมา ไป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 วีร่าออกกันเถอะเฮ้ยเพนมาด้วยชิปหายแล้วกดอะไรไม่รู้ กดหมดจังหวะนี้สวยครับ โอ้จุบวีร่าแบบว่าแม่นมากครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ช่วยชีวิตเรานะจริงๆ skill หนึ่งเพนมันเอ่อไม่โดนสถานะนะครับเมื่อเราเป็นผีแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้วีร่าบอกว่าจุ๊บสวยเกินนะ เฮ้ยจุ๊บโดนสวยจังหวะนี้อืมเกือบเกือบเกือบ ออกก่อนวีร่าเราไม่มี skill สองจะช่วยพาเธอออกมานะ เอาตัวรอดเอาเองแล้วกันเด้อนี่เพราะทีมนู้นเหมือนจะมี carry สองนะ นี่ ulti อีกแล้วโอ้โห ulti แบบ ฟุ่มเฟือยจัด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดเอ้ยใจเย็นใจเย็นออกก่อนเพื่อนอืมเดี๋ยวเซริก้ามัน ulti อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งนี่นี่เนี่ยไปก่อนนะเพนเก็บหมดกัน creep ก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้อย่าเพิ่งเอ้ยเพนมาข้างหลัง เพนมาเพนมาครับอือเอลสุขอโทษนี่เนี่ยเอาคืนได้แล้วนะเพื่อน ผมว่าผมไม่น่าจะกันป้อมได้ครับ อืมถอยก่อนดีกว่าเลือดก็ไม่ค่อยจะมีนะ <laughs> โอ้โหป้อมกลางนี้แบบว่าแตกยากมากๆกลางเราเนี่ยสิแตกแล้ว <laughs> อติอีกแล้วอ่ะอือนี่โอ้แรงมากครับตอนนี้อือฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วฟิกไปแล้ว มารุมกันตีรุมกันตีหมึกตีหมึกเอาหมึกไปย่างตีไปเอาหมึกไปย่างโอ้โหโยน skill ว่าวด้วยอือเรียบร้อยครับทาโกะมือนี้ อร่อยเหาะไปเลยเออหือ สวยครับ นี่ stun ไปหนึ่งทีเพนมาครับจังหวะนี้โยน skill สองเอ้ยเออไม่รอดครับ ไปไปรับเพื่อนกันครับมาโยน skill หนึ่งเอ้ย ulti พูดผิด นี่ นี่แน่ ตีหมึกตีหมึกตีหมึกอือหือหมึกมือนี้ทำอะไรดีหมึกหมึก ไปดิ อดอดเลยครับอดว่าจะทำเมนูใหม่นะแต่ว่าอดแล้วครับโอ้อือหือเลนบนแม่ดันซ้ายขวาเลยชิบหายแล้ว โอ้โห แล้วอลิสจะไปกันป้อมยังไงไหวครับเนี่ยมันมีแต่ ulti อ่ะแล้วมันตีก็ไม่ค่อยอยากจะใช้บ่อยด้วยน้ำเปลืองมานาเอ้ยโยนจังหวะนี้อืมไซริก้านิดเดียวครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมได้หมึกมาก็ยังดีนะเอาไปนึ่งมะนาวรอบนี้เคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกันครับอืมมันมันแบบว่าค่อนข้างที่จะตึงนะเกมมันตามๆอยู่นะแต่ score kill อ่ะ สิบแปดต่อสิบแปดครับเท่ากันไม่เป็นไรเนาะเกมมันแบบว่าค่อนข้างตึงอยู่นะ <laughs> ค่อนข้างตึงอยู่ จัดไปลูกพี่ มาเอ้ยโอ้โหตรงนี้มังกรเพิ่งเสียไปเมื่อกี้เอ้ยใจเย็นลิงอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หมึก ulti อีกแล้ว <laughs> ulti บ่อยๆนะหมึกมันจะแบบว่าชิ้นใหญ่ๆนี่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 รอบนี้ทำอะไรดีอ่าซาซิมิไหมซาซิมิแล้วกันเนาะเอ้ยมามาหมึกหมึกซาซิมิอืมเพนมาด้วย โอเคครับเพนไม่เข้า สวย ฝั่งเขาเสียไปสามแล้วครับจังหวะนี้ เอาเล่นมาดักนี่แน่ ขี่เอลสุวีราจุ๊บสวย เยี่ยม เยี่ยมมากเพนจะมาอีกแล้วโอ้โหลิงไปทุบเพน อันนี้ very good กว่าครับโอ้อันนี้สวยมากครับ late game คือแบบว่าลิงโคตรเอาครับ สุดมากครับนี่เข้ามาดีเราแรงนะเราแรงนะนี่เราแรงนะเราแรงนะมาดิมาดิตีป้อมกันดีกว่าตีป้อมตีไปเออสวยมากเอลสูโอ้โหโคตรแม่นหมึกมาอีกแล้วหมึกอืม ulti รอบนี้ทำอะไรดีนะเออ มามามา มาดูเหมือนจะเป็นไฟสุดท้ายก่อนจบเกมแล้วมั้งนะ <laughs> คิดว่านะคิดว่าคิดว่าคิดว่าไฟนี้ถ้าชนะก็จบเลยนะ แต่ดูทรงแล้วของชิ้นสุดท้ายน่าจะไม่ได้ออกแน่นอนครับ เฮ้ยเป็นบวกอือหือไม่เห็นขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษอือมาตอนนี้จะไปทันอะไรครับเนี่ย ไม่น่าอือปีนมา <coughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอืมอืมสวยสวยสวย เพนไม่กล้าลวงนะเพนเพนแบบว่าเฮ้ยเอลสูทำไมนายแรงจังเลยอ่ะแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ยลิง โอเคลิงได้ป้อมมะเนี่ยน่าจะได้ ได้นะ อืมสวยมากนี่เนี่ย ป้อมตีเลยสิพอนายไปตีเขาสวย มาและนี่เป็นศึกระหว่าง support และ support นะครับผม <laughs> ระหว่างหมึกซาซิมิและน้องอลิสอลิสจะเอาหมึกไปแช่แข็งแล้วก็ไปทำแบบว่าอืมนึ่งมะนาวเนาะ มันจะได้แบบว่าสดใหม่ตลอดเวลาเอาวะล่ะเอาวะล่ะอืมครึ่งหลอดมาดิเอาไหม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  เอาไหมเอาไหมหมึกมามาเฮ้ยลิงจบบ้านแล้วนะจบบ้านแล้วนะจบบ้านแล้วนะ <laughs> เอ้ย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ